ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูถลัดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ นะครับนะประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่ดาวพระอาทิตย์โยกย้ายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเรื่องดีๆ จะมีเรื่องมงคลนะครับ หรือสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาแบบสุดยอดเลยไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะรู้นะครับว่าดาวพระอาทิตย์จะให้คุณหรือไม่ให้คุณเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านมีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องอะไร ท่านเป็นใครท่านมาจากไหน นะ ก็ปรากฏว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ เป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัว เป็นดาวเจ้าเรือนความสุขในบ้าน ความสุขในครอบครัว รวมทั้งเรื่องของการศึกษา นะครับนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนล่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะ ปรากฏว่าท่านไปอยู่ในภพเรือนที่สุดยอดนะครับ เราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปสถิตอยู่ไหนล่ะ ไปสถิตอยู่ในราศีกุม นะ ไปอยู่ในราศีกุมนะครับ เขาเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าภพการงาน การกระทำ วิถีชีวิต การดำเนินชีวิต เขาเรียกว่าอยู่ไปอยู่ในภพที่ดีเลย แล้วดาวพระอาทิตย์ก็ยังคงได้ตำแหน่งนะครับนะ องค์เกณฑ์นะ องค์เกณฑ์คืออะไร คือเป็นช่วงที่ดวงดาวเนี่ย นะครับ มีแสงสว่างที่สุด ส่งผลให้ดาวพระอาทิตย์นะครับ โดดเด่นที่สุดในช่วงของเวลานี้นะครับ ก็แสดงว่าดาวพระอาทิตย์เองนะครับ ไปอยู่ในราศีกุมถึงแม้ นะครับ ตัวเราเองจะเคยไม่โดดเด่น ทำไมต้องบอกว่าตัวเองเคยไม่โดดเด่น เพราะว่า ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งนี้ท่านได้ตำแหน่งประ ปะแปลว่าไม่มั่นคงนะครับ ปะแปลว่าขาดตอนนะครับนะเอาล่ะก็เหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เขาหมายตาไว้ตั้งแต่แรก อาจจะไม่ใช่คนที่เป็นเบอร์หนึ่งในใจเขานะครับ แต่ด้วยอิทธิพลของดาวที่ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ เลยทำให้เราเองเนี่ยเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ เป็นคนที่อยู่ในสายตา นะครับ เป็นคนที่หัวหน้างานรักชอบเอ็นดูนะครับ เป็นคนที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะ นะสรุปว่าดาวพระอาทิตย์โยกย้ายเข้าไปในราศีกุมส่งผลนะครับ ให้ดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปสถิตอยู่ในเรือนของกรรมะ ส่งผลให้ชาวราศี พฤษภประสบผลสำเร็จนะครับ เรื่องของการงานอย่างดีเยี่ยม คนที่เคยนะครับ คนไม่เห็นฝีมือ คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเรา เขาจะกลับมาชื่นชมเรา เขาจะกลับมาว้าวในสิ่งที่เราทำนะครับ เราจะสามารถประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานทั้งปวงนะครับนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภมากๆเลยนะครับนะ ดาวเจ้าเรือน พันธุเนี่ยยังหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวยังหมายถึงหลักทรัพย์ ในเมื่อหลักทรัพย์ไปอยู่ในวิถีชีวิตของเราเราก็สามารถบริการนะครับจัดสรรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองกับชีวิตของเรานะครับอันนี้ก็ยินดีกับชาวราศีพฤษภมากเลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานแบบปังปุริเยเปปุริยังเลยเอาเป็นว่าดีเยี่ยม number one เลยนะครับสำหรับชาวราศีนะครับพฤษภหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับแล้วไปเชื่อมโยงกับอะไรล่ะ ปรากฏว่าไปเชื่อมโยงนะครับกับดาวที่น่ารักที่สุดในจักรวาล <laughs> สำหรับชาวราศีพฤษภดาวพุธนะครับ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นดาวรายได้เป็นดาวกระแสเงินสดนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับรวมทั้งดาวการลงทุนในราศีกันด้วยนะ ในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะ รวมทั้งความสบายใจนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีเมถุนนะ ไปอยู่ในราศีกุมนะเขาเรียกว่าอยู่ในภพของการงานเขาเรียกกระดุมพระนะครับไปกรรมะก็แสดงว่าเป็นช่วงที่มีผลงานมาก นะครับทำงานแล้วได้เงินก้อนโตนะครับทำงานแล้วสามารถประสบผลสำเร็จนะครับรวมทั้งการลงทุนต่างๆ นะครับก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม เพราะอีกภพเรือนมาจากเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับนะชาวราศีพฤษภบางท่านก็มีโอกาสที่จะมีคนมานะครับจ้างงานมากขึ้นนะครับหรือซื้อตัวให้เงินเดือนมากขึ้นหรือมีสวัสดิการที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่นะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวพุธย้ายในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ห่างกันวันเดียวนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะประสบผลสำเร็จอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยนะครับทั้งเรื่องของการเงินเรื่องของโอกาสเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องทั้งความสุขในครอบครัวนะครับจะมีมาแบบ เต็มคาราเบลเลยนะครับแล้วยังไปกุมกับดาวความสำเร็จคือดาวเสาร์ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าสุภกรรมะแสดงว่าเราเป็นผู้ที่มีความชำนาญการ เราเป็นคนที่เก่งเราเป็นคนที่มีความรู้นะครับเราถนัดในสิ่งนั้นนั่นก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนะครับคุณจะเป็นหนึ่งในราศีที่หน้าที่การงานก็ดีมีการได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของนะครับการเงินการลงทุนนะเอาเป็นว่านะ หลังจากดาวนะครับอาทิตย์ย้ายนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธย้ายเนี่ย ชาวราศีพฤษภนี่เหมือนเสือติดปีกเลยนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละส่วนที่จะเสริมมงคล นะครับทิศที่จะเสริมเรื่องของการเงินคือทิศใต้ นะครับนะทิศใต้นะคือเสริมเรื่องของการเงิน นะครับการลงทุน นะครับทิศที่เสริมเกี่ยวเรื่องของการงานก็คือทิศนะครับตะวันตกนะครับเฉียงเหนือนะครับเป็นทิศของพระราหูนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทิศที่ดีนะครับแล้วก็ทิศนะครับที่เสริมเกี่ยวเรื่องของการงานด้วยนะครับก็คือทิศของพระอาทิตย์ก็คือทิศนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะอันนี้ถือว่าให้คุณสีที่ให้คุณก็คือสีแดง นะครับจะเป็นสีที่ให้คุณนะครับแล้วก็สีออกแนว สีน้ำตาลนะครับหรือสีเทาหนิมสีออกพระราหูนะครับนะก็จะเป็นสีที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ